กินอะไรน่ะ
มาหลายช่อง
ต้องคิวซี่ก่อนเนี่ย
ไหน อันนี้หั่นขาได้นะ
ผงชูรสเคิงโล
ผงชูรส
ผมยี่เราใส่อยู่แก้วบ่มีน้ำจิ้มบ่ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
แต่ยังหัวผู้ท้ายคลิปเลยไหม
ยังว่ายัง
น้ำลายไหลบ่
น้ำลายไหล น้ำลายไหล
เดี๋ยวมาหยิบมาหยิบชิมเลยนะคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วมันหนักกันไปแล้ว
ป้ามาแม่ป้ามาหยิบ
เอาเลยค่ะ จะขึ้นร้องเพลงอยู่
เร็วๆเขาสิให้
ทำยังไม่ได้ต้องหลังจากออกฉากก่อน
ท้องจิป้องบ่ ท้องจิป้องบ่
บ่แล้วเสียงแหบเรากินหมูน่ะเออเสียงนั่นเลยเด้ข้าวเลยเด้
เดี๋ยวนี้ข่อยว่า แหบปันไดยามเว้นยามคืนก็เศร้าแหบ นี่
ให้มันเอาให้มันพ้นฉากแรกไปก่อน เพราะว่ากัน
แล้ว
น้ำลายแตกแล้วนะ เอาแม่เอาคำหนึ่งก่อนนะ เอาคำหนึ่งก่อนนะ เออ
ได้ผู้เดียว ซุมนั้นบ่ได้ โอ๊ย
เลิศ
ได้ผู้เดียวตัวนี้
เลิศบ่ เลิศ
เพิ่นจงใจ เพิ่นจงใจให้ผู้เดียวตัวนี้แม่เด็ด
ถ้ากินย่างใส่ใส่ผงชูรส
ย่างใส่ใส่ผงชูรสมานะ
น้ำจิ้มเจ๊จัง หัวโลกแค่ละมื้อ
ปาดเฮ็ดแต่ว่าชั่วโมงหนึ่ง
ว่า
เออยืนนั่งตำแจ่วอยู่หั่นแหละ จะว่าได้ข่อยได้ย่างมาถ่ายมามันเฮ็ดหยัง
แม่ย่าจะไปนั่งตำแจ่ วบ่
แม่น้องบาไปนั่งตำเจียว นั่งอยู่ว่าค่ะ
ถึงคิวเราแล้ว
ฮะ ถ่ายอยู่ได้จับของขวัญ จับของขวัญแหน่ไอแอน จับของขวัญปีใหม่แหน่
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่บอก
ที่แรกว่าอยากช่วงนี้ก็เลยว่า ทั้งมันยากก็เลยเอาหลังปีใหม่
เด็กน้อยมันถามสนองว่าบ่เห็นว่าหน้าวางเลย
บอก
ก็เลยว่า
หลังปีใหม่
เจ็ดรถไถคู่บนตาผู้ละกัน
ฮะ
รถไถคู่บนตา
รถไถตุ๊กตาบุรกัน
คือหอมแต่จ้าเฮ็ดหยังจ้าซอ
นี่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 
คือหอมแท้ คือหอมเป็นแต่แซ่บแท้ โอ้ยหอมเด้ ยั่วยวน ยั่วยวนชวนหิว
โอ้ไปเก็บของก่อนกัน
โอ้ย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 
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ได้ได้เดี๋ยว
โอ้ยพี่น้อง